สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยว เขาคิชฌกูฏนะครับ เพื่อไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขานะครับ นี่นี่คือระเบียบของเขานะครับ ซึ่ง รายการเยอะพอสมควรทีเดียว นี่ครับยินดีต้อนรับสู่เขาคิชฌกูฏ จุดประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วผมก็ไปซื้อบัตร นี่นะครับท่านดู ก่อนจะขึ้นผมมาอยู่ในบริเวณตลาดนะครับ ท่านจะเห็นมีร้านค้า ร้านรวงเยอะเลยนะครับ และนี่คือคิวรถของเขานะครับ เนี่ยท่านดูคิวรถวัดพลวงบริการ เดี๋ยวผมนั่งรถตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีร้านค้า ผมให้ท่านดูบรรยากาศก่อนนะครับว่า บรรยากาศตรงนี้เป็นยังไง มีร้านค้าเยอะนะครับสำหรับคนที่หิวแล้วจะมารับประทานอาหาร นี่ท่านดู เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ ผมก็จะเดินไปซื้อบัตรนะครับ นี่คือเขาพระ เขาพระบาทพลวงนะครับ True เดี๋ยวผม จะไปซื้อบัตรให้ท่านชมนะครับ ดูนะครับ นี่คือนี่ร้านค้าร้านรวงเยอะเลยตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป กราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขานะครับ นี่นี่คือจุดจำหน่ายบัตรนะครับ นี่เห็นไหมครับ คนละสองร้อยบาทนะครับ ก็วันนี้ผมเลือกเอาวันที่คนน้อยๆ เพื่อจะได้ไม่ต้อง อ่าเบียดเสียดกัน เพราะว่าทำวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศนะครับ ผมจะเก็บบรรยากาศตอนขึ้นเขาให้ท่านชมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน นี่ร้านค้าข้างหลังมีเขาสวยมากเลยท่านดูสิครับ เขาสูงสูงที่จันทร์นี่มี ต้นไม้ใบหญ้าเป็นภูเขาที่ รกชัดที่ที่ดีทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ผมจะพาท่านขึ้นเขาวันนี้นะครับ เอานะครับ เพื่อนๆดูตอนนี้ผมกำลังออกจากท่าแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางขึ้นเขานะครับ ผมใช้รถของท้องถิ่นนะครับ โดยมีโชเฟอร์ท่านนี้นะครับ นี่ดูรูปหล่อด้วยนะครับ นี่ นี่ก็จะพาเราขึ้นไปสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถามรายละเอียดเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวตามทางนะครับ ผมจะดูไอ้ตรงที่สวยๆจะเก็บภาพให้ท่านชมนะครับ
ทางวัดพวงครับ
อ๋อ นี่นะครับตอนที่ผมขึ้นมาเขาจะมีการรดน้ำเพื่อไม่ให้ฝุ่นนะเห็นไหมครับท่านสังเกตดูว่าเราวิ่งทางขวานะครับเพราะว่าเขาทางโชเฟอร์เขาบอกว่า เขาจะมีหลบกันเพื่อมีแรงส่งส่วนที่ลงมาไม่ต้องใช้แรงก็ วิ่งทางไหนก็ได้ส่วนทางนี้ต้อง ต้องเรียกว่าเรียกว่าตัดโค้งหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่ตัดโค้งมั้งคือต้องการให้มีแรงส่งก็จะวิ่งทางขวานะครับ แล้วทาง ทางวัดนี่ก็ดีนะครับเขาก็เอาน้ำมาสาดให้ น้ำมามาลดทำให้ต้นไม้ไม่ให้ ถนนมันลื่นนะครับไม่ให้ฝุ่นไม่ให้ลื่น นะครับเห็นไหมครับท่านดูเห็นไหมรถวิ่งขึ้นเนินนะครับ ทางโชเฟอร์นี่เขาชื่อสรพงษ์
สมพงษ์
สมพงษ์หงบินนะครับ ก็มีหงบินด้วยนะครับ ผมจะถ่ายให้ท่านชมก็ไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่
มีแต่คนเดิน
นี่คนเดินนะครับท่านสังเกตดูจะมีคนเดิน เก่งมากครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเขาอยู่นะครับ ระยะทาง ท่านโชเฟอร์บอกว่าเจ็ดกิโลนะครับ เดี๋ยว เราจะได้ชมวิวกันนะครับในวันนี้ เพื่อที่ท่านจะได้มาสักการะไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขานะครับ เข้ามากราบไหว้อะไรฮะ
รอยพุทธบาทครับ
รอยพระพุทธบาทที่อยู่บนเขานะครับ ซึ่งหินก้อนนี้เป็นที่อัศจรรย์นะครับเป็น ก้อนหนึ่งโดดๆเลยนะครับ ทุกคนก็ควรจะมานะครับเพื่อ กราบสักการะนี่ท่านดูนะครับชะทันชะทางชันพอสมควรเลย ดูในรูปก็ดูใน ในกล้องก็มองไม่รู้ว่าชันนะครับแต่จริงๆคือชันนะครับตอนนี้ชัน อันนี้ทำธรรมดาแล้วครับ วันหนึ่งวิ่งหลายเที่ยวไหมฮะ
อ่าประมาณสามเที่ยวสี่เที่ยวครับ
สามเที่ยวสี่เที่ยวช่วงช่วงวันหยุดเยอะกว่าไหม
ช่วงวันหยุดจะเยอะมากครับวันธรรมดาก็จะหยุดสี่ห้าสามสี่เที่ยว วันอาทิตย์ก็จะเยอะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์กี่เที่ยวฮะ
อ๋อเป็นสิบครับ
สิบเลยอ่ะโอ้โห
เป็นสิบเที่ยว
ดีมากเลยรถเป็นร้อยมั้งเห็นจอดอยู่
รถร้อยสิบห้าคันครับ
ร้อยสิบห้าคันนะครับท่านท่านดูสิครับ รถ ก็โอเคนะครับเราก็ทำมาหากินเพื่อครอบครัว ก็สุดยอดนะครับ เวลาจะวิ่งทางขวานี่ก็จะมีเขียนป้ายใช่ไหม
ครับผม
ป้ายว่าขึ้นเขาใช่ไหม
ครับครับ
เพื่อรู้กันนะครับระหว่าง ผู้ พนักงานขับรถด้วยกันทุกทุกคนที่อยู่บนที่นี้นะครับ ฉะนั้น นักท่องเที่ยวไม่ควรเอารถขึ้นมาเป็นอันขาดเลยยกเว้น รถของเขาเท่านั้นนะครับเพราะบางช่วงเขาต้องวิ่งขวา เดี๋ยวภาพสวยๆก็จะเก็บอีกนะครับ นี่นะครับท่านดูวิวนะครับเป็นทางที่เขาทำให้กว้างขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
และกว้างขึ้นนะครับ หินหินที่อยู่บนนั้นเขาเรียกว่าหินอะไรนะ
หินพระบาท
หินพระบาทนะพระบาทอยู่แถวอยู่ใกล้ๆนั้นเนาะ
ใช่ใช่ครับครับ
เออ
รอยพระบาทอยู่ข้างๆเลยครับ
เออผมตอนนั้นเคยไหว้อยู่ ตอนเย็นๆจะมีสวดมนต์นะครับ เห็นทางโชเฟอร์เขาบอกว่าหินก้อนนี้นะครับเมื่อก่อนนี้สามารถเอาอะไรนะ ได้
ได้ครับเชือก
ได้ลอด
รอด ครับรอดรอดหากันได้ครับ
ลอดหากันหมายถึงว่ามีรูหรือว่าอะไร
มันไม่รอดข้างล่างครับมันมันมันผ่านได้เลยอ่ะไม่ติดนะครับ
อ๋อเหรอแต่ตอนหลังไม่ได้
มันตอนตอนนี้ไม่ได้แล้วครับติด
อ๋อติดแล้วนะ เพราะว่าอาจจะหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ก่อนมันมันลอยได้คือมหัศจรรย์เนี้ยครับ เราเราก็แปลกนะเราว่า รู้มันลอยได้ไง
เอออันนี้ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์นะ
ครับผม
ไอ้นี่เราถึงแล้วเหรือกันเนี่ย
ถึงแล้วครับ
อ้าว ไม่แป๊บเดียวอ่ะ <laughs> ไม่นานนะโอ้รู้เมื่อกี้ถ่ายยาวเลย
อืม
<laughs> นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ถึงทางขึ้นนะครับตรงนี้ต้องเดินขึ้นไปอีกหนึ่งกิโล
ครับ
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับนี่โชเฟอร์รูปหล่อของเรานี่เอ้นี่ <laughs> ยิ้มกัน
สิริมงคลด้วยนะ
นี่นะครับตอนนี้ผมลงจากรถคันนี้นะครับเบอร์หกสิบเก้านี่แล้วผมก็จะเดินมา
พาเราจะเริ่มอธิษฐานขอพร ร้อนหน่อยครับ รับแสงเงินแสงทองวันนี้อากาศครับ
มีลานมีพระ ศรีวลีนะครับ
ก็
เป็นลานพระศรีวลีผมจะลงมา
สบายๆครับไม่ถึงกับร้อนมากแล้วก็ไม่ถึงกับหนาวมากนะ
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คุ้มครองผมขึ้นไป
ครับอนุโมทนาบุญครับพี่ชายเดี๋ยวรับ
ให้ปลอดภัยนะครับและท่านชมนะครับนี่คือ
ดอกไม้กัน ร่วมบุญเบื้องต้นตรงนี้ได้บุญเบื้องต้นด้วยครับ ได้ร่วมบุญกับทางวัด
พระที่มีความสวยงามทีเดียวสีทองอาระอาราม เป็นเม็ดเกล็ดอู่งามมากเลยนะครับท่านดูแล้วท่านดูนะครับนี่รถกำลังจะขึ้นนะครับนี่ แล้วดูบรรยากาศบรรยากาศ ร้านค้าสวัสดิการเดี๋ยวผมจะพาท่านขึ้นไปชม ข้างบนนะครับไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คนนับถือกันมากเลยนะครับ นี่ผม
แต่ละที่กองโดยการก็มีน้ำมันว่านสมุนไพรด้วยนะในตู้แล้วเบาบางเกินนะในตู้
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมกราบไหว้พระแป๊บหนึ่งก่อน ก็จะพาขึ้นไปนะครับดูสิครับ คนมาไหว้กันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นแล้วนะครับขึ้นเขานี่ร้านค้าสวัสดิการอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยนะครับ นี่นะครับจะให้ท่านชม นี่มีไม้เท้าด้วยนะครับไม้เท้า โอ้ดีจังเลยแต่ผมเตรียมมานะครับ ดูสิครับท่านดูนี่คือ พระแม่ธรณีมาดูณชา ลีติ ปะสิทธิลาภาคำว่ามีคำว่าได้คำว่าสำเร็จ ทุกประการเถิดอ๋อเขาบอกให้พรเรานะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับ นี่เขาบอกจุดคัดกรองของโคเจ้าหน้าที่นะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้กับคนนะครับดูสิสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นนี่ก็มีการทำบุญผ้าป่าของ อาทางขึ้นเขาคิชฌกูฏแห่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ หินก้อนใหญ่ๆ เนี่ยพอมาเจอเจ้าหน้าที่โอ้สุดยอดให้รายละเอียดเราดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นชมนะขั้นแรกก็มีบันไดแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมมาไม่มี อะไรตอนนี้ทำดีนะครับขึ้นสบายเลย เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นแบบ สบายๆนะครับท่านดูนะครับ อ่า เมื่อก่อนนี้ต้อง ไม่เหมือนตอนนี้นะตอนนี้ ก็สบายง่ายอ่ะง่ายขึ้นง่ายนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านขึ้นชมนะครับระยะทางหนึ่งกิโลเมตรด้วยกันนะครับ เขาคิชฌกูฏแห่งนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสามใช่ไหม ยี่สิบสามใช่ไหม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ทหารมาดูแลนานหรือยังคะ
ผมเป็นเจ้าที่อุทยานครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
วันนี้ วันนี้
ของข้างล่างนี่ของทหารครับ
อ๋อ
อ๋อนี่เจ้าหน้าที่อุทยาน
ตอนนี้ทำดีมาก ดีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ครับผม
ไม่ไม่ไม่รกนะเมื่อก่อนนี้ดาวเรืองเต็มเลย วันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ
วันนี้ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามโอเคขอบคุณนะครับ
เปิดแมสเลยได้จะได้หายใจสะดวก
เอองั้นหายใจไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเป็นลมใช่ไหม
อันนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับมาช่วยดูแลโอ้โหสุดยอดกำลังกำลังหม่ำข้าวอยู่นะครับ <laughs> โอเคเลยครับ
อากาศดี
นี่ครับผมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิวสวยนะครับตอนนี้กลางวันขณะนี้ที่ผมขึ้นอยู่นะครับ สิบเอ็ดโมง กว่าๆนะครับตอนเช้า นี่เดี๋ยวนี้มันร้อนที่ไหนไม่ร้อนสบายๆแล้ววันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ ก็เป็นวันพฤหัสซึ่งก็ไม่มีคนคือคนน้อยไม่ใช่ไม่มีคนนะครับ เคยมาวันธรรมดาวันอาทิตย์ โอ้คนเยอะจริงๆเลยครับท่านดูสิครับ คนก็สบายๆเดี๋ยวนี้มี มีบันไดขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าสบายเลยนะครับตอนนี้
ถ้าเราเดินจาก
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราหายใจลึกๆก็ขึ้นสบายสำหรับคนที่ออกกำลังกายก็จะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็สบายนะครับขึ้นสบายๆเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรามีราวจับเราก็จับ ราว ก็สบายนะครับไม่ ยุ่งยากมากเรื่องอะไรเลย ตลอดระยะทางก็มีเสียงของทางวัดนะครับ เกี่ยวกับการสวด ถึงแล้วนะครับ ทางพักท่านดูมีร้านอาหาร จุดจำหน่ายน้ำดื่ม เขาคิชฌกูฏ เห็นไหมครับ ถ้าผมถ่ายไปแล้วหายใจหอบ ก็แสดงว่า ผมทำเป็นหอบนะครับ เพราะว่า จะได้เข้ากับบรรยากาศ ไม่ได้หอบจริงๆนะครับ ผมให้ท่านชมวิวนะครับ เห็นไหมครับ มีที่พักผ่อนโอ้โหหลายชั้น นี่ชั้นบน อันนี้ชั้นที่สองที่ผมยืน เห็นไหมครับ ที่ผมยืนอยู่ในชั้นที่สองผมได้กลิ่นกาแฟแล้ว แสดงว่ามีกาแฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีเสียงจักจั่นท่านได้ยินไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านขึ้นไป บนข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ พักผ่อนเดี๋ยวดูนะครับ ขึ้นทางไหนวะ ได้ยินเพลงเพราะๆนะครับนี่ผมจะให้ท่านชมนะครับ รอยพระพุทธบาทเขาคิชกรูคิชกูฏ พระบาทพลวงจังหวัดจันทบุรี หน่วยพิทักษ์ ที่คกหนึ่ง สองพันเก้าร้อย เมตร
ที่มาที่ว่าใหญ่
พระบาทสองร้อยหกสิบเมตรอันนี้ผมอ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับ โอเคนะครับเราเดินเที่ยวดีกว่านะครับ ไปเลยครับ วันนี้ก็มีที่ ให้ น่าจะมีการทำบุญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับมีพระ มาให้ เรียกว่ามีการสวดอะไรกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป ท่านจะเห็นไหมครับหินก้อนใหญ่ๆเลยนี่ เขาพลวงแห่งนี้มีหิน ใหญ่ๆเยอะเลยนะครับตลอดทางที่ผมเดินมา เห็นไหมครับตอนนี้เป็นบันไดทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งการเดินทางขึ้นก็สะดวกสบายมากเลยนะครับท่านดูครับ นี่ครับข้างๆคือหินนะครับ เราก็มาถึง นี่เป็นบันไดหมดเลยนะครับเหมือนกับเราเดินขึ้น อา อาคารอะไรอย่างหนึ่ง ก็สบายครับสบายทีเดียว โอเคนะครับคนเที่ยวกัน พอสมควรเลยทีเดียววันนี้นะครับ นี่ท่านดูมีหินก้อนใหญ่ๆสังเกตดูนะครับ ผมให้ท่านดูหิน เห็นไหมครับหิน ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นเจอกับสิ่งอัศจรรย์นะครับ ตอนที่ผมเดินอยู่นี้นะครับ ไม่ค่อยโดนแดดนะครับมีแต่ต้นไม้เยอะทีเดียว ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับมีแดดนิดเดียว แล้วผมก็เดินอยู่ใต้ต้นไม้ตลอดทางที่เดินมา เห็นไหมท่านดูทางขวาก็มี หินก้อนใหญ่ๆนี่ให้ท่านชมนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เขียนว่าพื้นที่สูบบุหรี่ วิธีเป็นนักท่องเที่ยว ไม่ส่งเสียงดังอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็คล้ายคลึงกัน ทุกที่ตรงนี้เป็นร้านค้านะครับ ก็เขียนว่าฐานป่าไม้ อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏนะครับ นี่คืออุทยาน แห่งชาติขีเขา คิชกูฏนี่ร้านค้าเขานะครับทีนี้ผมมาเจออุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏแล้ว นี่ท่านชม เราจะขึ้นไปข้างบน นี่นะครับผม ให้ท่านชมเขาจะเขียน อะไรต่างๆระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพ นี่คือ ผู้ที่ดูแลป่าไม้นะครับท่านดู อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนี่คือเจ้าหน้าที่ ผู้ซึ่งเสียสละเวลา เสียสละกำลังกายกำลังใจเพื่อปกป้องผืนป่าให้กับเรา ต้องขอยกย่องชมเชยเจ้าหน้าที่ที่เสียสละ เพื่อ รักษาผืนป่าให้กับชนรุ่นหลังนะครับ ในนี้ก็มีน้ำตกคลองไพบูลย์น้ำตกกระทิง น้ำตกทุ่งเพนนะครับ ถ้าใครมาได้ก็ไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปชมอะไรหลายๆเรื่อง มีน้ำตกนะครับ